สวัสดีครับ คุณป้าชื่ออะไร
ชื่อลินจ้ะ
ฮะ
ชื่อวาลินจ้ะ
ป้าลิน
จ้ะ
อ๋อ โอเค ผมขออนุญาตอัดคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะ อันนี้ผมขออนุญาตไม่ลบหน้าไม่เบลอหน้านะ แล้วก็ เอ่อ ไม่ลบหน้าไม่เบลอหน้า ก็ขออนุญาตลงเป็นวิทยาทานทั้งหมดเนาะ อ้าว ขอให้รวยๆ รวยเยอะๆนะป้านะ
จ้าจ้า
เออ คนก็เรียกผมหมอเทวดานะ ผมไม่ใช่หมอไม่ใช่เทวดา ผมเป็นคนธรรมดา นะ ผมจะอุทิศเจ้ากรรมนายเวรให้ฟรี คุณป้าเป็นอะไรมา
ปวดจ้ะ
ปวดตรงไหน
ปวดตามตัวปวดปวดไปทั่วเดี๋ยวนกนู้นนกนี้
ปวดไปทั่ว ตอนนี้ยังปวดอยู่ไหมเอาณเวลาเนี้ยปวดตรงไหนเจ็บตรงไหน
เวลานี้ปวดแขนปวดแขน
ปวดแขนปวดคอ
ขา
ขาเขอปวดไหม เอาบอกจุดปวดมาให้หมดเลย
ขาหลังปวดหมดแน่นะก็บอกแน่แต่เป็นบางทีแต่ตรงนี้จะปวดประจำ
เออตอนนี้ปวดจุดไหนชี้เลย แล้วให้ทำจุดไหน
แขน
แขนตรงไหนอีก
ข้างอะไรแล้ว
สองข้างตรงไหนอีก คอ
จ้ะ
ตรงไหนอีก
นี่ก็เบนเนี่ย
หลัง อ้าว โอเค
ปวดเนี่ย
ปวดมากี่ปีแล้ว
สิบกว่าปีจ้ะ
ไปหาคุณหมอมายัง
ไปมาแล้ว
คุณหมอบอกว่าเป็นอะไร
หมอบอกว่ากระดูกเสื่อม
แล้วต้องทำยังไง
ก็กินยา
กินยามาหรือยัง
กินแล้วมันไม่ดีขึ้น
กินมากี่ปีแล้ว
กินไม่ดีแล้วก็หยุดกิน
อืม
แล้วก็ไปหาหมอพระอาบน้ำมนต์
อืม ท่านบอกเป็นอะไร หมอพระบอกว่าเป็นอะไรไปหาพระอ่ะ
แล้ว เขาปวด
พระบอกว่าเป็นอะไร
เพราะว่าโดนของ
โดนของ
เพราะ อ่า
โดนอะไร พระบอกว่าเป็นโดนอะไร
เขาว่าคน
ไปหาคุณหมอโรงพยาบาลแล้ว และไปหาพระแล้ว
อ่า ได้
อ้าว คุณหมอโรงพยาบาลบอกกระดูกเสื่อม
อืม
พระบอกว่าโดนของ อ้าว แล้วอันไหนมันจริงมันปลอมกันเนี่ย
ไม่รู้
สองที่ไม่เหมือนกันเลย
ตรงก็ของปวดตรงเนี้ย
ฮะ ฮะ หลวงพ่อบอกว่าอะไร เป็นอะไร
หลวงพ่อก็บอกโดนของแล้วก็เอา
ของอะไรอ่ะ
มีคนเอาของมาฝังไว้อ่ะ
มีคนเอาของมาฝังไว้
ได้
ที่ไหนอ่ะ
ที่บ้าน
ที่บ้าน แล้วฝังอยู่ตรงไหน
ไม่รู้ถามเขาเขาเขาก็ไม่บอก
แล้ว แล้วหลวงพ่อแก้ของออกยัง
เขาก็สวดถอนให้
สวดถอนให้แล้วยังปวดอยู่ไหม
ปวด
ยังปวดอยู่ มันก็ถอนไปหมดเลยดิใช่ไหม
เหมือนเหมือนเหมือนกับมันจะดีขึ้นเนี่ยพออยู่ๆมันก็เป็นอีก
เออ นี่มันอยู่ที่วินิจฉัยนะ อันนี้ผมให้ความรู้พี่ๆเป็นวิทยาทานเลยนะ คนเราถ้าร่างกายมันเจ็บมันปวด มันเป็นตรงนู้นเป็นตรงนี้ อยู่ที่วินิจฉัยอย่างเดียว ว่าคุณวินิจฉัยต้นเหตุ ถูกต้องหรือเปล่า อันนี้ผมพูดถูกไหม ถ้าวินิจฉัยผิด ไปเลยนะ คนละเรื่องเลยนะ จริงไหม สมมติปวดหัว แล้วเราบอกว่าคุณปวดขา และพี่ว่ามันจะตรงจุดไหม เข้าใจไหม อันนี้ผมพูดถูกไหม
ถูก
ผมยังสงสัยเนี่ยคุณหมอวินิจฉัยอย่างหนึ่งกระดูกเสื่อมใช่ไหม
ใช่ใช่
หลวงพ่อวินิจฉัยอย่างหนึ่ง
ก็มีคนเอาของมาฝัง
โดนฝังรูปฝังรอยผูกหุ่นที่บ้านเอ้ยฝังรูปฝังรอยที่บ้าน แล้วเนี่ยมาด้วยกันไหม
มาด้วยกัน
ด้วยกันจ้ะ
แล้วอันไหนมาถูก คิดว่ามันเกิดเอ้าน้องผู้ชายคิดว่า เป็นมีเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบนะ ไปหาหลวงพ่อมากี่รูป มากี่องค์
ที่หาดูหาในรูปมัน
หาองค์หนึ่งแล้วไปหาใครอีก
ไปทั่ว
ฮะ
ไปทั่วจำไม่ได้
ไปทั่วไปหาอะไรอ่ะไปหาพระหรือฆราวาส
ก็ไป หาพระบางหาหมออะไร
ไปทั่วเลยเป็นมากี่ปีนะ
สิบกว่าปีตอนตอน
สิบกว่าปีก็ไปทั่ว ประมาณนี้ไหม
ใช่
แล้ว คนอื่นบอกว่าเป็นอะไรอีก
เขาก็ว่ากระดูกทับเส้นเนี่ย คนอื่นเขาก็ว่าโดนของเนี่ยแต่ถามเขาว่าอยู่ฝังอยู่ตรงไหนเขาก็บอกว่า
เอามีมีโดนขององค์หนึ่งแล้วไปหาพวกไปหาเรื่อยๆเนี่ยเขาว่าเป็นอะไรอีก
เขาไม่บอก
เราอยากจะรู้ข้อมูล
เขาก็ว่าโดนของ
มีคนบอกว่าโดนโดนฝังที่บ้าน
ใช่
อันเดียวแล้วคนอื่นบอกว่าเป็นอะไรอีกไหม
คนอื่นเขาก็ว่ามีฝัง แต่ คนอื่นเขาก็ว่าฝังแต่เขาไม่บอกอยู่ตรงไหนถามเขาน่ะ
ฝังทุกคนเลยเหรอ
อืม
ไปสิบคนเนี่ยเขาบอกฝังทุกคนเลยเหรอ
ไม่ทุกคนหรอก
เอาอีกคนบอกว่าไง
ก็ไปหาพระอาบน้ำมนต์แบบเนี้ย
แล้วเขาบอกว่าเป็นอะไร เอาไม่รู้ข้อมูลจะไปช่วยได้ไงล่ะน่ะใช่ไหม เราไปมาเราบอกว่าไปทั่วมาสิบกว่าปี แล้วคนอื่นเขาบอกว่าเป็นอะไรบ้าง
ไปไปทั่วแต่ไม่ได้ไป
ฮะ
เรื่อยเปื่อยไปตั้งตอนเป็นทีแรกเลยอ่ะ
อ๋อแล้วเขาบอกเป็นอะไร
เนี่ยเขาก็บอกแบบโดนของเนี่ย
โดนของบอกผีตามมามั่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อนี่ไปด้วยกัน
เพื่อลูกจ้ะ
อ๋อรู้แล้วไปกับลูก
แม่
ใช่ไหม
แม่เล่าถูก
ใช่
เออแฟน
เออ
แม่เล่าถูก
แล้วคุณแม่ไปไหนมาบ้าง
ไปดูทรง
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คุณแม่
ไม่พูดอ่ะ
ใช่
ใครใครใครเป็นคุณลูก
แม่ นี่ครับ
แล้วใครเป็น ลูกลูกเขยป่ะ
ครับ
ลูกสาวกับลูกเขยใช่ไหมฮะ แล้วคุณพี่เป็นใคร
พี่สาว
พี่สาว
พี่สาวคุณพี่ เฮ้ยจริงเปล่าหรือน้องสาวเนี่ย ทำไมพี่สาวดู เด็กกว่าอีกอะ ฮะอ๋อแสดงว่าโดนสิงจนโทรม เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเดี๋ยวแก้ของออกให้เออไม่ต้องห่วงอ้าว นั่งตรงนั้นก็ได้ไม่เป็นไร คุณเดี๋ยวพี่ๆช่วยคุยหน่อยนะ
อ่าช่วยคุยได้ใช่ไหมครับ
ได้เป็นเป็นยังไงฮะเล่าให้ผมฟัง มันไม่ได้เห็นหน้าหรอกเป็นยังไงฮะ
อ่า ร่างทรงก็ไปมาแล้ว
อ๋อร่างทรงเขาบอกเป็นอะไรพี่
ก็ ก็เหมือนกันเลยโดนของมั่งมีอะไรฝังที่บ้านมั่ง
โดนของเช่นประเภทไหน
ของไม่ดีอะครับ
แต่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ใช่ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
แต่ไม่ได้แต่ไม่ได้โดนฝังไว้ในบ้านใช่ไหม
เออ
บางคนเขาก็บอกว่าโดนฝังไว้ในบ้าน
ใช่เขาบอกว่าโดนฝังไว้ตรงที่บ้าน
โดนฝังไว้ที่บ้านแล้วแล้วคนอื่นน่ะ
คนอื่น
เขาบอกเป็นอะไร
บางคนเขาก็จะบอกว่าเป็นเจ้าอะไรเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าอะไรนี่
อ่า
กรรมนายเวร
ผีผีผีเชื้อผีแถวอ่ะ
ที่บ้านผีผีเชื้อพี่แถว
ผีเชื้อผีแถวนี่ก็อีกคน
ครับ
ผีเขมรอะไรพวกเนี้
หนึ่ง
ใช่ใช่
ย อ่า
อีกคนหนึ่ง
อ่าครับอีกนี้คนหนึ่ง
อันนี้เป็นเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงผู้ชายผู้หญิงเป็นร่างทรงเป็นอะไรประมาณนั้น
ใช่ครับ
เป็นเจ้าสำนักอะไรประมาณนั้น
ใช่ร่างทรง
ใช่
อ่าแล้วเป็นอะไรอีก มีอะไรอีกมีมีเนี่ยโผล่มาสามเรื่องแล้ว
แล้วก็
อันแรกคืออะไรนะ
ติดอะไรนะ
คุณหมอบอกเป็นอะไรนะ
ดูเสื่อมจ้ะ
กระดูกเสื่อม หลวงพ่อบอกว่า ฝังของไว้ในบ้านใช่ไหมพี่
จ้ะใช่
อีกอันนึงบอกว่าเป็นผีเชื้อผีแถว อันนี้ก็อีกคนนึง
อืม
ครับ
และอีกคนนึงบอกว่าอะไรเป็นอีกอะไรอีกฮะ
ไปไหน
อ๋อเขาเคยไปนวดอะเขาปวดกระดูกทับเส้นอะเขาไปนวด
เอาหลบก่อนนะกำลังกล้องอยู่นะ อ้าว
แล้วมันแบบว่าคนที่นวดอะเขา
เขาบอก
ก็เห็นว่าผีตามมาเต็มเลย
เขาบอก
อ่า
แล้วเขาไม่รับนวดอีกเลย
ผีตามมาเต็มเลยแล้ว
ผีตามมาเต็ม
แล้วนวดแล้วมันเบาจ้ะแล้วไป
เอานี้อันนี้คนที่สี่นะ
อ่า
อ้าวคนที่ห้าเป็นอะไร
ส่วนมากจะประมาณนี้
ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
ประมาณนี้
ครับ
ไปมาร่วมร่วมกัน
ไปเยอะ
ก็หลายหลายหลายหนอยู่
กี่คนแล้ว ฮะ
หลายรอบ
ไปเยอะไอ
หลายรอบแล้ว
จังหวัดอะไรที่ไปต้น
บุรีรัมย์ออกไปมา
บุรีรัมย์ก็ไปมาแล้ว
แล้วพูดเหมือนกันหมดไหม คนละแบบเลย
คล้ายๆคล้ายๆกัน
คล้ายๆครับ
คล้ายๆ แต่แต่ไม่รู้คืออะไร
อืม
ใช่ครับ
ถามเขาก็ไม่ตอบ
แล้วหายไหม
โดนของไหม
ก็ไม่หาย
ที่ไปมาเนี่ย
เขากลับมาเขาก็ดีขึ้น
หายไหม เออ
แล้วพักหนึ่งเขาก็เป็นอีก
อืม
เป็นอีกก็คือสรุปแล้วหายไหม
ครับ ไม่หายเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม อ่ะ
หายไปช่วงๆ
อ๋อคล้ายๆเหมือนคนโดนของ
<laughs> เขาไปแจ้ง
ก็สรุปแล้วไปเป็นกี่คนอ่ะพี่
ไปมาเยอะ
รวมๆอ่ะถึงสิบยี่สิบคนไหม
ไม่ไม่ถึง
ไม่รู้ว่ากะไม่ถูก
ประมาณ
ไม่ถึงครับ
เอาสิบคนได้ไหม
ได้ได้
ประมาณนั้นครับ
ประมาณนั้น
ใช่ครับ
สิบคนนี่ตอบ ตรงกันไหม
ไม่ตรง
ไม่ตรง
ไม่ตรงกันสักคน แล้วเชื่อใครอ่ะเดี๋ยวมาหาผมก็ผมก็ตอบอีกก็ไม่เชื่ออีกอ่ะ ไม่สำคัญ
ครับ
ใครจะตอบอะไรจะตรงไม่ตรงไม่สำคัญ สำคัญที่ว่า ร่างกายเขาไม่ดีอ่ะคุณทำให้เขาหายได้เปล่า
ใช่
ถูกต้องไหม
ครับ
จะพูดอะไรเยอะแยะแต่ถ้าทำให้ร่างกายเขาหายหรือดีขึ้นนี่มันถูกทางไหม อันนี้ผมพูดถูกไหม
ใช่
อ่า
นี่ไปเป็นเป็นเป็นสิบปีแล้วไปตะเวนมาทั่ว
ครับ
คนนู้นก็พูดทีคนนั้นก็พูดทีคนนั้นก็พูดที
ใช่
ไม่เหมือนกันสักอย่างหมอพูดอย่างหลวงพ่อพูดอย่าง ฆราวาสพูดอย่างใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่เหมือนกัน แล้วยังไม่หายเลยจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ถ้าหายเจ็บหายป่วยหรืออาการดีขึ้นเนี่ย เราจะไปอีกไหม ถ้าเราหายป่วยอ่ะ หรือถ้าคนเรามันหายเจ็บหายป่วยหรืออาการดีขึ้นเราจะไปไหม
ไม่ไป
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 ครับ
อยากเสียตังค์
นี่แสดงว่าเขายังไม่หาย
ใช่
เขาถึงมา มาหาผมแล้วอาจจะไปที่อื่นอีกก็ได้ ถ้าเขาไม่ดีขึ้น อันนี้ผมพูดถูกไหม ก็ผมถึงบอกตั้งแต่แรกแล้วมันอยู่ที่วินิจฉัย ถ้าวินิจฉัยผิดเนี่ย เสร็จเลยไหม เอาง่ายๆเลย หลวงพ่อเป็นเจ้าวาด ถ้าหลวงพ่อวินิจฉัยผิด ลูกศิษย์ไม่สักหมื่นคน เจ๊งหมดไหม ไปเจ้าสำนัก เจ้าสำนักบอกผีเชื้อผีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเจ้าสำนักผู้ชายหรือผู้หญิง มีลูกศิษย์สักหมื่นคน วินิจฉัยแต่แรกลูกศิษย์เพี้ยนหมดไหม หมื่นคนแม่งเพี้ยนหมดเลย เอาจริงไหม ถูกต้องไหม มันอยู่ที่บุญแล้ว บุญของแต่ละคนที่จะมาหาคนที่เขาจะแก้ให้ ถ้าเรามีบุญดีเราต้องเจอครูบาอาจารย์ที่ดี เหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่า ฉันโชคดีฉันบุญเยอะ ฉันมีครูบาอาจารย์ที่ดี ท่านถึงลูกศิษย์ลูกหามากมายไหมบารมีท่านถึงสูงไง จริงหรือเปล่า เข้าใจไหม เพราะฉะนั้น เราก็ต้องเสาะหาเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดี ถูกต้องไหม ที่มาแก้ไขให้เราได้ เข้าใจไหม ถ้าเจอที่ไหนบอกผมด้วย ผมจะไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์เขาด้วย เข้าใจความหมายไหมเออนะ เข้าใจความหมายผมกำลังหาครูบาอาจารย์ที่ดีอยู่เหมือนกัน เอออายุอะไรแล้ว
ห้าสองหกสอง
ฮะ หกสิบสอง
ห้าสอง
ผมจะห้าห้าแล้วนะ เนี่ยผมจะห้าห้าแล้ว คิดว่าผมอายุเท่าไหร่อ่ะน้อง น้องคิดว่าผมอายุเท่าไหร่ น้องผู้หญิงอ่ะ
อายุเท่าไหร่
อ่ะ
หกสิบสอง
น้องคิดว่าผมอายุเท่าไหร่ นึกว่าพี่อายุเท่าไหร่
ไม่ใช่อาจารย์อะ
เออ อ่ะพี่ผู้ชายคิดว่าผมอายุเท่าไหร่ จะถึงห้าห้าไหม เนี่ยห้าสิบสี่แล้วเนี่ย ใกล้จะห้าห้าแล้ว คิดว่าผมอายุเท่าไหร่ อ่ะพี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่คิดว่าผมอายุเท่าไหร่
ห้าสิบสี่
ถ้าไม่รู้จักกันอ่ะ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบกว่า
ฮะ
ห้าสิบกว่า
หน้าผมเนี่ยห้าสิบกว่า น้องใครอายุเท่าไหร่
ผมอะครับ
อ่า
หมายถึงอาจารย์ใช่ไหม
น้องอายุเท่าไหร่
อ๋อ
ตัวเองอายุเท่าไหร่
ตอนไหน
สามสิบหกครับ
สามสิบหก
ครับ
และพี่คิดว่าหน้าผมเนี่ยจะถึงอายุห้าสิบสี่ห้าห้าไหม
แปดสี่สิบแปด
อ้าวน้องว่าถ้าน้องไม่รู้จักพี่เนี่ย
ไม่อะ
น้องว่าพี่อายุเท่าไหร่ อ่ะน้องผู้หญิงว่าพี่อายุเท่าไหร่
หน้าอ่อน
ประมาณห้าสิบกว่า
อ่า จะถึงไหม จะถึงห้าห้าไหม
หน้าอ่อน
ฮะ
ไม่น่าถึงไม่น่า
ไม่น่าจะถึง
ไม่น่าถึง
จะถึง
ครับ
ผมไม่ใช้เครื่องสำอางอะไรนะ
ครับ
เข้าใจไหม
หน้าอ่อน
ร่างกายผมก็ไม่เจ็บไม่ปวด
ครับ
เข้าใจไหม
จิตใจ
หน้าใสมาก
อ่าจริงไหมน้องผู้ชายว่าหน้าตาพี่
หน้าผ่องใสครับ
หน้าผ่องใส
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูเผินๆจะถึงจะถึงห้าสิบสี่ห้าห้าไหม
ไม่ถึงครับไม่น่าจะถึง
อ้าวน้องว่าประมาณเท่าไหร่อ่าน้องเดาดิ
ประมาณสี่สิบแปดครับ
อ้าวสี่สิบกว่า
ครับ
เพราะอะไร
มานั้นต้นยังเท่าไหร่แล้ว
เข้าใจไหม
อ่า
เออแล้วเพราะอะไรอ่ะทำไมผมไม่เจ็บไม่ป่วยสุขภาพแข็งแรงสุขภาพดีเกิดจากอะไร อ้าวน้องเดาดิเกิดจากอะไร
อาจารย์อาจารย์ช่วยคนเยอะ
อ่า
อาจารย์มีบุญ
เราช่วยคนฟรี
ใช่ใช่
พูดถูกต้อง
ใช่เห็นไหม
เราช่วยคนฟรี
อืมใช่
บุญบารมีมันก็ทำให้เรา
ขนลุกเลยอาจารย์
ไม่เจ็บไม่ป่วยจริงป่ะ
ขนลุกเนี่ย
ถูกต้องไหม
ค่ะ
ดีใจไหมช่วยฟรีตลอดชีวิตนี้ดีใจไหม
อ่ะ
เออ
ดีใจค่ะเนี่ยขนลุกเลยอ่ะ
มันนั้นมาได้ตลอดเดี๋ยว
ขนหัวลุกเลยอ่ะ
ขนหัวลุกนี่น่ากลัวใช่ไหม
จริงลุกหมดเลยอาจารย์เนี่ย ขนลุกหมดเลยเนี่ย
เอ้าเดี๋ยวจะดูนะว่าจะดีขึ้นไหม
จ้ะ
ถ้าดีขึ้นใช้ได้ตอนนี้ยังปวดอยู่นะ อ่ะ อันนี้อยากจะรู้ไหมโดนอะไรรู้ไหม เอามาใกล้ๆหน่อยแต่แต่ผมรู้อยู่แล้วล่ะ มีอย่างหนึ่งเนี่ยที่รู้อ่ะพอเดินมาใกล้ๆนี่ปอบเต็มเลย ปอบเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวจะดูอีกว่ามีอะไรอีก
ไม่ไปแล้วนะที่บ้านไม่ได้
ไปแล้วปอบ ปอบเยอะ
เอาขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยนะ
ป้าบอกไม่ไปแล้วปอบเยอะ
อย่างนั้น เห็นมางี้บ้าง
โดนมาจากไหนครับ มาจากโน้น
จะมาได้ไงอะเกาะ
งั้นเดินเหมือนเลยอะ
หลวงพ่อปล่อยเอง
เ
เล่นเฟิร์สอะอยู่กับแม่ตลอด
ไม่มีตัว นั่งมองกัน
นี่เขาปอบเยอะนะ ฟังให้ดีสรุปเลยนะ เขาโดนฝังของที่บ้านเป็นเรื่องจริง ข้อที่หนึ่ง อ่ะเห็นไหม มีหลวงพ่อองค์นั้นอ่ะตอบถูก ตอบถูกเลยใช่ไหม แต่ สิ่งที่สำคัญคือ ตอบถูก แล้วก็แก้เป็นหรือเปล่า สำคัญไหม แล้วจะแก้ไง
เขามาถอนทำพิธีถอน
เขาสวดถอนจ้ะ
อ่ะ ยังไม่หมด ถูกต้องไหม
แต่เขายอมรับเขาบอกเขาถอนไม่ขึ้นจ้ะ
อ่าเห็นไหม เขายอมรับว่า ถอนอะไรนะ
ถอนไม่ขึ้น
ถอนไม่ขึ้น ผมยังรู้เลยยังยังอยู่เลย เข้าใจความหมายไหม
แต่ก็ลืม
ถอนไม่ขึ้นก็คือถอนไม่ได้
อ่า
พูดถูกไหม พูดถูกไหม นะผมก็ไม่รู้ละผมต้องเช็คก่อนว่าเป็นอะไรดูต้นเหตุเลยเข้าใจไหม เพราะผมมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้โดยตรง ถูกต้องไหมใครโดนคุณไสยมา ใครโดนน้ำมันพายมา ใครโดนผีสิงเจ้ากรรมนายเวรสิงเนี่ย ผมเช็ดเลย ถูกต้องไหมอันเนี้ยโดน เขาเรียกว่าเอาของไปฝังไว้ในบ้าน ถูกต้องไหมหลวงพ่อยังถอนไม่ออกเลย
เขายอมรับอ่ะเขา
อ่าเขายอมรับ
ถอนไม่ขึ้น
ถูกต้องไหมทีนี้
อันนี้เขาย้ายบ้านเลย
ปอบอีกคนละเรื่องกันนะปอบอีกเรื่องหนึ่งนะเข้าใจไหมปอบนี่เป็นร้อยเลยนะ ไม่ต่ำกว่าร้อยห้าสิบท่านเลย
เข้ามาจากไหนอะปอบ
ไม่รู้ เข้าไปมันอาจจะเป็น มาจากไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะถามให้สมัยก่อนเขาฆ่าปลาบ่อยไหม
ประจำ
ก็ทำปลาทำกินอะทำอยู่
ไม่พี่อะฆ่าปลาบ่อยไหมเอาตอบมาสิ
ใช่เหรอ
เออ
ก็ก็ทำกินเนี่ยแค่ทำกินเนี่ยไม่เคย
ไม่ทำกินยังไง
ทุบหัวมัน
ทุบหัวทำแกง
ทุบหัวบ่อยไหม
ก็ก็บ่อยอยู่นะ
ก็เฉพาะที่
ตั้งแต่สาวๆอ่ะ
ใช่
ฮะ
ใช่ตั้งแต่สาวเนี่ย
อาหารก็คือปลาเนาะ
เป็นร้อยๆไหม
เออ แล้วก็อาหารออกอ่ะโอ้
ก็ตั้งแต่สาวๆทำเรื่อยๆมันก็น่าจะเป็นร้อยๆถูกต้องไหม
โอ้คงคงจะเกินนะมั้ง
คงจะเกินเอาฟังให้ดี ปลาที่เราทุบเขาตายเขากลายไปเป็นผี เขาไปเป็นปอบ เขาก็มาสิงสู่ในตัวเรา ไม่เหมือนกันนะ บางคนไปทุบหัวปลาบางทีไม่ได้เป็นปอบนะ
ครับ
เขาอาจจะเป็นอสุรกายก็ได้ เข้าใจไหมหรือเขาอาจจะกลายพันธุ์ไปเป็นพญานาคก็ได้ เข้าใจไหมอันนี้ปลาที่เขา เพราะผมสื่อแล้วนี่ ผมสื่อกับพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐม ท่านบอกว่ามันไปฆ่าปลาเยอะ ท่านก็บอกกับผมมึงกูอะนะ ภาษาพระท่านอะใช่ไหมท่านบอกมันไปฆ่าปลาเยอะ ปลาก็ตายไปไปเป็นปอบ สิงอยู่ในตัวเขาร้อยห้าสิบ
อืม
ร้อยห้าสิบท่านอะปอบอะ
ออกปลา
คือปลาทั้งนั้น แต่ปลาเราอะฆ่าเกิน เข้าใจว่าฆ่าเกิน ฆ่าเนี่ย ผมว่าหลายพันตัวนั่นแหละ เอาจริงๆอะที่ผมสื่อดูอะ ใช่ไหมประมาณนั้นไหมตั้งแต่สาวๆแล้วน่ะ เจอก็ทุบหัวเรื่อย
ไม่ไม่รู้ก็ ก็เป็นอะเป็นอาหารน่ะนะ
ทุบหัวเรื่อย อาหารแล้วปลานี่เขาเคยเกิดเป็นมนุษย์ไหม
ก็แบบ
เจอ
ปลาเคยเกิดเป็นคนไหม
น่าจะ
หนึ่งชีวิตเหมือนกัน
ก็เอาเลี้ยง
ถ้าเราทุบหัวไปเราก็ต้องยอมรับกรรมมันนั้นเหมือนกัน ถูกต้องไหมสมมุติเราทุบเพื่อไปฆ่ากิน ใช่ไหมเราว่าบาปไหม
ครับ
จะว่าบาปน้อยบาปมากมันก็บาปจริงไหม เอาทางที่ดีเราก็ต้องอุทิศเจ้ากรรมนายเวรไป สังฆทานใส่บาตรใช่ไหม อุทิศให้เขาไป อุทิศให้เขาไปใช่ไหม
ทำมาเนาะ
เพราะฉะนั้นคนฉลาด เวลาเขาไปร้านอาหารอะไรเขาก็บอกว่าเฮ้ยทำมาเลย อย่างผมเนี่ย ไปร้านอาหารเนี่ย ทำปลากระพงมา สักตัวหนึ่งสิ เราไม่ชี้ชี้อะ เราไม่ชี้อะว่าตัวไหน อย่างนี้ดีไหม
ดี
อ่า ก็ทำมาสิ เห็นปลาสดๆ ใช่ไหม เราไม่ชี้ตัว
พอชี้ก็โอ้โห
ชี้ตัวนี่บาปกรรมกว่านะ
เป็นเจ้ากรรมนายเวร
แล้วผัก
จริงหรือเปล่า
เป็นของหลวง
ถ้าบอก ถ้าบอกว่า นี่ให้ความรู้เลยนะ ถ้าจะบอกเอาปูตัวนี้ ปลาตัวนี้ กุ้งตัวนี้โดนไหม
ถ้าไม่ชี้ก็ไม่รู้
หนักไหม
หนัก
เป็นผู้บงการเลย
ใช่
พอชี้ปุ๊บมันมองหน้าเลย
อืม
จำไว้แล้ว เดี๋ยวกูตายไปกูจำมึงได้แล้ว กูต้องสิงมึงก่อนแล้ว เข้าใจไหม แต่ถ้าไม่ชี้ จะไปกินกุ้งสดๆ ปูสดๆ ปลาสดๆ บอกพ่อครัวแม่ครัวเลยให้เขาทำมาเลย ใช่ไหมพี่ อย่างเงี้ยดีไหม เออ นี่แนะนำนะ เออ ทำเสร็จก็มาแบ่งไว้ <laughs> อ้าว เดินดู โล่งยัง เฉาะหัวไปสองทีนี่ เนี่ย เอาขวาน ขวาน ขวานฟ้าน่ารัก <laughs> ขวานรุ่นแรกหลวงพ่อกลวยวัดโกสิตารามเคาะให้ อ่า โล่งแล้ว นี่เป็นไง เบาหวิวแล้ว
มัน
เบาหวิวแล้ว
แขนไม่ปวด
เบาอยู่ไหมโล่งไหม
โล่ง
ศูนย์ถึงร้อยนี่โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ศูนย์
หกเจ็ดสิบละ
ฮะ
หกเจ็ดสิบละ
อ้าวดีแล้ว พอแล้ว ที่เหลือก็ไป
เสร็จแล้ว
ทำบุญ อ่ามานี่มาเคาะให้หน่อย
ของที่ฝังเลย
เดี๋ยวสิทีละขั้นตอน
อืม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 
หาอะไรป้องกัน
อ้าว ดูดิโล่งไหม
บอก บอกอาจารย์
โล่งยัง
มันเจ็บ
ไม่
มันเป็นแข็งเป็นก้อน
ไปทำบุญนะเนี่ยเนี่ยไปทำบุญไปทำสักให้ทำทีละร้อยร้อยร้อยเดี๋ยวครบพันหนึ่งอ่ะอุทิศให้กับปอบ
เนาะ อ่า
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนะ
ครับ
ทำเราจะได้ไม่เดือดร้อนไงทำทีละนิดทีละนิดวัดไหนก็ได้นะ
ทำแบบไหนอ่ะอาจารย์
เราไปทำบุญวัดไหนก็ได้ไง
แบบสังฆทานหรือว่า
ได้หมดได้หมด เอาเป็นเงินไปหยอดชำระหนี้สงฆ์ก็ได้
อ๋อค่าไฟค่าน้ำอะไร
ทอดป่าค่าน้ำค่าไฟ
เออเออเออเอาอย่าลืมไปทำนะเอาเดินก่อนเดินก่อนเดินก่อน
เดี๋ยวฝากไปก็ได้
เดี๋ยวจบคลิปก่อนแล้วค่อยคุยเอาตรงนี้ก่อน
ฝากมือไป
อืม
อ่า
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
เออเดี๋ยวค่อยแนะนำให้
สองแขนนี่
เออดูจะดูร่างกายเขาเป็นยังไง
แขนนี้มันไม่เท่าไรแขนนี้ปวดเยอะ
เดี๋ยวก็เป็นมันขนาดนี้เขาทุบไปกี่ตัวล่ะ เห็นไหมจริงหรือเปล่า
โดนปอบนี่หนักเลยนะ
ปลาที่เขาทุบนั่นแหละเขาไปสิง
แล้วของที่เขาโดนเนี่ยของเขมรไหม
ไอ้ที่ฝังเหรออีกเรื่องหนึ่งนะ
อีกเรื่องนึงใช่ไหม
อีกเรื่องหนึ่งนะน่ะ
เอาออกก่อน
เอาตรงนี้ก่อนเอาให้โล่งก่อนเอาดีดีกี่เปอร์เซ็นต์แล้วโล่งขึ้นยัง
เจ็บอยู่ตรงนี้เจ็บจ้ะ
เออเจ็บเนี่ยนี่จะได้รู้ว่ามือที่ทุบหัวปั๊บปั๊บปั๊บ ปาหัวแบนหมดอ่ะนะ เออ เอา
ร้อยหนึ่งก็ได้ร้อยตัวนะ
อ๋อ
เอาเดินไป
กับล้ามีผูกกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุมหัวก่อน
ตายแล้ว
เอาหัวมา
ก็บอกไม่ต้องบอกไม่ต้องเปิดตา
อ้าวเดินไป
ไม่เอาก็ได้เนาะ
คนหาเนี่ย
อ้าวดียัง ลงขึ้นไหม
เบาเยอะจ้ะ
ศูนย์ถึงร้อยเบากี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
แปดสิบ
แปดสิบก็ดีแล้วเนาะอ้าวขอบคุณครับอ่ะสวัสดีพี่นี่